Hi สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ForFernchannel นะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ 15 กันยายน 2564 นะคะ ก็เป็นวันเกิดของเราเองนั่นเองค่ะ เย้วันนี้จะมาถ่าย Birthday Vlog นะคะ เป็น Birthday ของเฟิร์นนะ ไปดูกัน Vlog นี้นะคะ จะเป็น vlog ที่แบบเรียบง่าย เต็มไปด้วยความสุขความอบอุ่นนะ ก็ไปดูกันนะคะว่า vlog วันนี้จะเป็นยังไงทุกคนจะได้ดูคลิปนี้หลังจากที่จบวันเกิดเฟิร์นไปแล้วนะคะ ก็ ไปดู vlog กัน บาย
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ราโสยถาสัพเพติโยวิวัชชันตุสัพพะโรกันด้วย สุขีทีฆายุโก เป็นไป สัพพะ มา โย พยังมีสวัสดิ์สุขภาพแรงสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยร่ำรวยตั้งแต่สามจบพร้อมๆกันนะโมตัสสะ
เมลคะวันนี้เรามาทำอะไรกันนะคะ
เรามาซื้อเค้ก surprise เฟิร์นกันนะคะวันนี้วันเกิดเฟิร์นค่ะ
ค่ะ วันนี้วันเกิดใครคะ
เกิดเฟิร์นค่ะ
เราจะ zoom in เข้าไปที่เค้กนะคะ
อ่านไม่ออกแล้วว่า
อ่านไม่ออกแล้ว
เราเขียนว่าHappy Birthday for Fern Channel
เกิดอาการเละนิดหน่อย ไม่เป็นไรค่ะ
Happy Birthday for Fern ว้าว สวยมาก
เอ้า
อิวอิว Happy birthday Happy birthday Happy birthday to Fern
อ่ะเป่าเทียน
อธิษฐานก่อน
เป่าให้ดับนะ
มันไม่ได้อุ้ยอันนี้มันก็หนึ่งอ้าว
ว้าว เป็นไงทุกคนสภาพหลังจากที่
วางเทียน
ไฟสวยๆงาม
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เฟิร์นไปไหนได้วะ
ไอมา
ฮะ
อุ้ยมันแข็งนี่ว่า มันเป็นน้ำตาลเหรอ
เออกินเลย
ๆไม่นะมันเป็นอะไรมั้งเพราะมันมีซอสข้างในไหมแบบ
มี
แยมจะได้ไม่ตัดเลี่ยน ใช่ไหม
เฟิร์นคนละครึ่ง ครั้งหนึ่งเอาครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่ง
ไปได้โควิด
ทุกคนใส่ไว้
ไปได้โควิด อ้อนวอนไหม
ตัดได้ปะวะลองปะ
ป้อน
มันกัดได้ป่ะไม่รู้ สมใจเขาแหละ ไปแล้วนะเดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่ บ๊ายบายก่อนเฟิร์นบ๊ายบายก่อน
Happy birthday! ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เฟิร์นก็กลับมาบ้านนะคะ เป็นไง vlog เฟิร์น เหมือน vlog ไหมโอเคก็กลับมาบ้านแล้วก็อาบน้ำนะคะ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเปียกฝนนะ เรามาดูของรางวัลที่เราได้ดีกว่า ก็คือตอนแรกอะเราได้เค้กนะคะ จากเพื่อนของเรานะคะ จากมิวจากไมค์ก็ ขอบคุณนะคะ บน่ารักอ่ะมันเค้กก็น่ารักอ่ะแล้วก็วันนี้เราก็ไปทำบุญมาหลายที่บ้างนะคะ เป็นการ vlog แบบงงๆเหมือนกันแต่อยากเก็บความรู้สึกไว้นะ เพราะว่าถ้าใครไม่ดูคลิปวันเกิดปีที่แล้วนะ เราก็ได้ไปบริจาคขนมให้กับน้องๆแล้วก็เป็นวันเกิดที่ตรงกับวันที่เราไปจัดค่ายพอดีก็เป็นความทรงจำที่ดีเหมือนกันเนาะปีนี้ก็เป็นความทรงจำที่ดีเหมือนกันนะ เรามาดูของขวัญก่อน อันนี้มีคนให้เราด้วยเลย อันนี้เราดูอันนี้ก่อนเดี๋ยวเราอีกอันค่อยดู นี่ครับ เพื่อนให้ต้นไม้มาปลูก ขอบคุณนะคะ แล้วก็อันนี้ตึงหนึ่งมีคนส่งของขวัญมาให้เราจะมาแกะของขวัญกันดีกว่าตื่นเต้นปะ <laughs> ไปดูของขวัญกัน อันนี้คือบราวนี่ค่ะทุกคน อุ้ยเป็นกล่องแบบนี้หรอเฮ้ยได้มา2กล่องนะคะ2กล่อง นี่ อุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ จะขอปิดคลิป Birthday Vlog ของเราไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ค่ะ ให้กับช่อง ForFernchannel ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญของทุกคน ขอบคุณสำหรับคำอวยพร ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ดูคลิปนี้นะ ขอบคุณที่ support ที่สำคัญเลยนะ ขอบคุณครอบครัว ทุกคนคงจะได้ดูคลิปนี้ หลังจากผ่านวันเกิดเฟิร์นไปหลายวันแล้ว หรืออาจจะเป็นเดือนก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ไปจริงๆแล้วนะคะฝากปิดท้ายด้วยคลิปใน IG ค่ะ บ๊ายบาย ทุกคนคะ วันนี้ก็คือวันที่ 16 นะ ซึ่งเมื่อวานคือวันเกิดเฟิร์นใช่ไหม แล้วเฟิร์นอะนั่งทำงานอยู่แล้วก็อยู่ๆนะคะ เคอรี่ก็โทรมาว่าของมาส่ง เฮ้ย เราก็แบบงงว่าแบบอะไรอะเพราะเราไม่ได้สั่งอะไรไป ผลปรากฏว่าหมิวนะคะ หมิวก็คือเพื่อนสมัยมัธยมนะ เดี๋ยวเฟิร์นขึ้นคลิปที่ไปเที่ยวกับหมิวให้ดูก็คือคลิปนี้ ติ้ง นั่นแหละ หมิวคนนี้นะคะ เป็นคนส่งของขวัญมาให้เฟิร์นแล้วแบบกล่องใหญ่มากดูเยอะมากโอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวแกะมาแกะพร้อมกันดีกว่า อ๋อ สเปรย์แอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือ อุ้ยได้เยอะมากทุกคนดูดิ มีคลิปด้วย นี่มีเจลแอลกอฮอล์อีกแล้วทุกคนอุ้ยโคตรดีเลย ชอบ คือแบบใครส่งเจลแอลกอฮอล์ให้นี่เฟิร์นชอบ ชอบมาก เพราะว่าเป็นคนล้างมือบ่อย มีทิชชู่เอ้ยมีอันนี้น่ารักอ่ะ เดี๋ยวแกะแป๊บหนึ่งอุ้ยทุกคนมันโคตรดีอ่ะ อุ้ย มีตัวนี้ ยาสีฟันอ่ะอุ้ยมันโคตร feel เหมือนกล่องสุ่มอ่ะทุกคน มีขวดน้ำ ได้แก้วน้ำอีกแล้ว อุ้ย กระเป๋าตังค์จะให้ดูว่าทุกคนไปดูสิ่งที่เฟิร์นแกะได้ ดูดิ เยอะมากเรามาอ่านการ์ดที่มิวอะให้ดีกว่า Happy Birthday นะมึง มีความสุขมากๆนะมึง คิดสิ่งไหนขอให้สมปรารถนา ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องนะ มีเงินมีทองเยอะๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เอาแค่นี้ไปก่อน รอให้กูรวยก่อน เดี๋ยวกูซื้อชิ้นโบแดงให้ <laughs> โบแดงนะมึง รักมึงนะ คิดถึงมากๆ จากมิว อายเยอะมากนะมิว ไม่ใช่แค่นี้อะทุกคนคงรู้สึกว่าแบบเฟิร์น over นะ เฟิร์นจะบอกว่าเนี่ยเป็นปีแรกนะที่หมิวอะส่งของขวัญมาให้เฟิร์นอย่างจริงจัง แล้วประเด็นคือ มันอะไม่ได้บอกเฟิร์นก่อนเลยว่ามันอะจะส่งของขวัญมาให้ ขอบคุณมากๆเลยนะเว้ย จะบอกว่าแบบถ้ามึงดูคลิปเนี่ยกูบอกว่ารักมึงเหมือนกัน ไว้มีโอกาสเจอกันแล้วเราจะมาถ่ายคลิปด้วยกันอีกนะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบนะคะสำหรับคลิปนี้ไปละค่ะ ขอปิดไปด้วย ไอ้เจ้าขนฟู บ๊ายบาย